The Moment Podcast MOMENT ดีๆมีได้ทุกวัน ทีนี้นอกจาก moment ดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ย ผมก็เชื่อว่ามันจะต้องมี moment ที่แย่ที่สุด
ผมเล่นคอนเสิร์ตในปี 2008 ปี 2008 นะ
ครับ
คศ 2008 ผมเล่นคอนเสิร์ตเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
น่าจะประมาณ200กว่างานในปีนั้นแล้วคุณพ่อผมไม่สบายคุณพ่อผม
อ๋อ ครับ
ไม่ได้เจอคุณพ่อเลยแล้วมีอยู่วันหนึ่งผมกลับจากพัทยา
อืม
วันที่22กรกฎาคมปี 2551 ผมก็เข้าบ้านมาแล้วผมก็นั่งกินข้าวอยู่คนเดียวตอนดึกแล้วผมก็นั่งมองห้องคุณพ่อ
ครับ อืม ครับ
คุณพ่อหลับอยู่
ครับ
ผมก็แบบกะจะแบบไปทักท่านอะแบบว่า
อืม
ป๊าผมมาแล้วกลับมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าผมก็แบบปากหนักอะเอ้ยไม่ปลุกดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเจออะไรเงี้ย
อ่า
พอปรากฏว่าผมก็เข้านอนตอนประมาณตี 4 ตี 5
ครับ
7 โมงเช้าคุณแม่มาปลุกบอกว่าคุณพ่อไปจ็อกกิ้งแล้วก็แบบแล้วก็น็อกแบบว่าช็อกไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เพื่อนๆคุณพ่อก็
ครับ
หามไป ICU
ครับ
หลังจากวันนั้นคุณพ่อก็ไม่เคยกลับบ้านอีกเลยอยู่แต่โรงพยาบาลมาตลอด2 เดือนกว่า
ครับ
จนเสียชีวิตผมก็เสียใจมากเพราะว่า
เสียใจด้วยนะพี่
ครับขอบคุณครับผมเสียใจว่าตอนนั้นผมเล่นคอนเสิร์ตเยอะมากแล้วแบบ
อืม
แล้ววันที่พ่อเข้าโรงพยาบาลเนี่ยผมก็แทบไม่ได้ไปเยี่ยมเท่าไหร่แบบ
อืม
ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอยากเห็นภาพหดหู่อะ
เข้าใจ อืม
ผมก็ไปเยี่ยมบ้างแต่แบบไปทีนึงก็อยู่ไม่นาน10 กว่านาทีก็ไปละ
อืม
อาทิตย์ละครั้งบางทีก็ 2-3 อาทิตย์ไปครั้งนึงเพราะว่ามัวแต่เล่นคอนเสิร์ต
ครับ
มันเลยแบบพอวันหนึ่งอ่ะวันที่คุณพ่อเสียคือผมอยู่หัวหินวันที่19กันยาเป็นวันเกิดผม
ครับ
แล้วผมก็อยู่หัวหินเดินทางกลับกรุงเทพมาถึงกรุงเทพตอนประมาณ 3 ทุ่มคุณแม่บอกว่าวันนี้เยี่ยมพ่อไม่ทันละคุณพ่อวันเกิดออดี้อ่ะอยากไปหาคุณพ่อแต่ว่ากลับมาไม่ทันเพราะว่าเขาไม่ให้เยี่ยมละ
ครับ หมดเวลา
พอผมก็กลับบ้าน
ครับ
พอวันที่20กันยาหลังจากวันเกิดผมวันหนึ่งก็คุณแม่ก็โทรมาแต่เช้าเลย
ครับ
หมายความว่าคุณแม่อยู่บ้านเดียวกันแหละ
อืมอืม
แต่ท่านได้รับโทรศัพท์จากคุณหมอก็เลยรีบไปโรงพยาบาลแล้วก็
ครับ
ประมาณว่าวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้าย
ครับ
ที่คุณพ่อจะอยู่เขาก็รีบโทรมาหาผมตอนประมาณ 11 โมงให้ผมรีบตามไปที่โรงพยาบาล
อืม ครับ
ผมก็ระเหยนะทำนู่นทำนี่ไปถึงโรงพยาบาลบ่ายโมง
อืม
ขึ้นไปเปิดลิฟต์มาก็เจอน้องสาวร้องไห้อยู่
ครับ
ก็เหมือนกับว่าคุณพ่อเพิ่งแบบกราฟ
อืม
ลมหายใจแบบเป็นเส้นตรงอ่ะ
อืม ครับ
1 นาที
อ๋อ
หมอก็ถามว่าจะให้แบบจะปั๊มหัวใจไหมอะไรเงี้ยผมคุณแม่ก็ไปนั่งคุยกับหมอผมก็ไปนั่งคุกเข่ากับพื้นรอฟังหมอว่าจะยังไงสรุปว่าก็คือไม่ปั๊มหัวใจต่อ
ครับ
ก็ปล่อยคุณพ่อไปผมก็เลยไปลาเขาไปที่ข้างเตียงแล้วก็ไป
อืม
กอดท่านอะไรเงี้ยแล้วหลังจากวันนั้นผมก็คิดว่าแบบจนถึงทุกวันนี้
อืม
มันก็ยังเป็นปมในใจผมอยู่ว่า
อืม
ดนตรีมันทำให้ผมแบบ ห่างจากครอบครัวเหมือนกันนะ
ครับ
แบบเราเพลินกับดนตรีจนเราแบบเราไม่คิดว่าพ่อเราจะไปอ่ะเราคิดว่าเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลหายก็คงกลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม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  อืมอืม
แต่พอมันไม่ใช่อย่างนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบที่ผมไม่อยากจะให้อภัยตัวเองมาจนถึงทุกวันเนี้ย
ครับ
ผมก็เลยทำโทษตัวเองด้วยการไปอยู่หัวหิน2 ปีไม่ทำอะไรเลย
อ๋อที่พี่เล่าให้ฟังว่าพี่หยุดเล่นคอนเสิร์ต
ไม่ทำอะไรเลยไปอยู่หัวหิน 2 ปี ใช่ครับ
หยุดจากนั้นก็
ใช่ครับ
คือพี่หายไป
วันที่คุณพ่อผมเสียผมยังมีคอนเสิร์ตเลยครับวันที่คุณพ่อผมเสียผมเสียตอนบ่ายโมง
อ๋อ ครับ
เย็นวันนั้นยังไม่เล่นคอนเสิร์ตวันที่เผาคุณพ่อก็มีคอนเสิร์ตต้องไปเล่นต่อ
อืม
คือแบบ
<chuckles>
แต่ผม
เออเอออืม
ไม่ยกเลิกคอนเสิร์ตเพราะว่าผมคิดว่าคุณพ่อผมคงไม่อยากให้ผมเสียงานเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยไปเล่นแล้วก็ไม่รับงานเพิ่มละมันหมดตรงไหนก็หมดไปแล้วก็
อืม อืม
หลังจากนั้นก็ไปอยู่หัวหินไปอยู่มา2 ปีไม่ทำอะไรเลย
ครับ
อยู่แบบอยู่เหมือนคนที่แบบทำโทษตัวเองอ่ะ
อืมเข้าใจ
ไม่มีความรักไม่ได้คบใครอยู่คนเดียว
อืมอืมอืม
ที่บ้านก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตทีวีก็ไม่เปิดดูคือแบบอยู่แบบเหมือนทบทวนตัวเอง2
<chuckles> อืม
ปีว่ามีความสุขแล้วเหรอที่ทำอย่างเงี้ยยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณคุณพ่อเลย
ครับ
มัวแต่เล่นดนตรีคือผมโทษตัวเองมาตลอด2 ปีจนกระทั่งไอ้ตอนที่โทษตัวเองอ่ะเพื่อนก็แวะมา หาที่บ้านหัวหินอยู่บ่อยๆจนกระทั่งจูงมือกันไปเปิดรีสอร์ทที่ปรานบุรีก็อยู่ที่นั่นประมาณปี2
ครับ
ปีจนกระทั่งเริ่มคิดว่าแบบถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
เราจะไม่ได้เล่นดนตรีแล้วนะ เรารู้สึกเราคิดถึงดนตรีแล้ว
<chuckles> เออเออ
พอปี
ครับ
2556 ผมก็ถอนหุ้นจากรีสอร์ทที่ปรานบุรีแล้วก็กลับมารับงานร้องเพลงรับงานดนตรีก็เริ่มมีคอนเสิร์ตเข้ามามี
ครับ อืม ได้
งานจ้างเข้ามา
ครับ
ฮัลโหลโจ้ วันนี้ออดี้เข้าร้านไม่ได้นะ
อืม
โจ้ช่วยเข้าไปรักษาการแทนหน่อยละกันวันนี้เราไม่เข้าร้านเรามีงานนอก
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราเสร็จคอนเสิร์ตเร็วเดี๋ยวเราตามเข้าไป
ครับ
ปรากฏว่านั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่โทรคุยกัน โจ้เขาก็แบบเรา